ขัดคำสั่งบอกให้หลับตาหยิบ
ไหนเจ้าของไหนวะเจ้าของ
หลักฐานหลักฐาน
เจ้าของอยู่ไหนวะ
เจ้าของเครียดแล้ว เจ้าของเครียดอยู่นั่นน่ะ
เจ้าของ
เจ้าของเครียดอยู่นั่นน่ะ
เจ้าของอะว่าไงเจ้าของอ่าว่ามาว่ามา ว่ามา
เขาว่าอย่างนี้
เอาของมาฝากเพื่อนค่ะ
แล้วไง
แล้วเป็นยังไงบ้าง
เพื่อนจะหลับตาหยิบ
และ
ไอ้แอมหันแอมหัน
ผลสุดท้ายดูมันดิ
เห็นด้วยอันเนี้ยคนเนี้ยดูค่ะข่าวหลักฐาน
คนนี้เลยคนนี้
หลักฐานค่ะ
คนเนี้ย คนเนี้ยนั่งนั่งอยู่ไม่ไปไหน
ชี้
เนี่ยเนี่ยมองมอง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่ไม่ยังไม่ปล่อยจากมือเลย
ชี้ คนเนี้ยยังไม่ลุกเลย คนเนี้ยค่ะยังไม่ลุกเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นั่งคนแรกเลย
อันเนี้ยยังไม่ได้ปล่อยจากมืออันนี้อยากรู้มันคืออะไร พี่ก็เลือกไม่เลิก
กองตุม
อ้าวกองโซมกองโซมกองโซมไอ้กองโซมใครใครหยิบได้เอาไปเลย
อ่า
ยาวนะโอ้โห